โหลสวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับช่อง Ammy See นะ เราห่างหายจากคลิปทำสีผมกันมาเนี่ย นานมากนะ วันนี้เราจะกลับมาทำสีผมกันนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวันนี้ เราจะทำสีผมสีอะไรนะ เพราะว่าตอนนี้สีผมสีมั่วซั่วไปหมดเลยนี่มีผมงอกด้วยนะ <laughs> มีสีเหลือง สีดำ สีน้ำตาล สีอะไรมั่วไปหมด เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านนะคะ ไปคุยกับช่างว่าเราจะทำสีอะไร คือยังไม่มีในใจนะว่าจะทำสีอะไร ไปดูหน้างานเลยว่าช่างมีสีอะไรมั่งแล้วเราชอบสีไหนนะ โอเคไปกันเลย
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love.
ก่อนอื่นต้องฟอกสีไฮไลท์กันก่อนนะคะ อันนี้เป็นการฟอกสีไฮไลท์ครั้งที่หนึ่งนะ สีก็จะดำๆประมาณนี้เลย เพราะว่าปลายผมอะ ดำมากเลย แล้วก็ครั้งแรกออกมาสีได้ประมาณนี้นะ ฟอกครั้งแรก เราก็เลยต้องฟอกครั้งที่สองนะคะ อันนี้คือฟอกครั้งที่สองนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าครั้งที่สองเนี่ยสีจะ เหลือเฟดไปประมาณที่เท่าไหร่นะ และระหว่างรอนะก็หิวนะคะ ทุกคนเราก็เลยไป หาอะไรทานนิดนึง เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกข้างๆร้านนะคะ ราคาถูกมาก ยี่สิบบาทได้เยอะมากเลย ก็ รอผมเฟดให้ได้ระดับนะคะ เราก็ เติมพลังนิดนึงนะ อ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสีที่ไฮไลท์รอบที่สองจะเฟดออกมาเหลือประมาณที่เท่าไหร่นะ สีก็ประมาณนี้เลย เฟดออกไปที่ระดับประมาณ เจ็ดแปด นะ เพราะว่าไม่กล้าให้มันขาวกว่านี้จริงๆแล้วกลัวผมเสียจริงๆนะ อันนี้ประมาณระดับเจ็ด แล้วพอสระออกมาสีจะออกประมาณนี้นะ ไฮไลท์ระดับเจ็ด สระออกมาสีจะประมาณนี้ ได้อยู่เด้อ สีอ่อนอยู่เด้อ และขั้นตอนสุดท้ายเราทำการลงสี แอมใช้สีบรอนซ์ประกายเทาอ่อนนะ แล้วก็ลงทั่วทั้งหัวเลย และนี่ก็คือสีที่เราได้นะจ๊ะทุกคน สีถูกใจมากเวอร์ สีตรงไฮไลท์สวยมากแก คือเดี๋ยวนี้ ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยคือสีไฮไลท์มานะ กำลังมานะทุกคน ไม่ต้องไปทำสีแบบทั้งหัวนะ ไฮไลท์กำลังมาเด้อ สีสวยมาก ชอบมาก สีผมจึ้งมากปีนี้ ปังไม่หยุดนะสาว ไปหาทำกันนะจ๊ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมคลิกไลค์ให้กันนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย